เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกงบอนกันนะคะ แล้วมาดูวิธีการเตรียมบอนกันนะคะ ว่าเขาทำกันยังไง นี่นะคะ ต้นบอนก็จะยาวอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะหั่นครึ่งนะคะ เป็นอย่างนี้ เห็นไหม นี่นะ ก็หั่น แล้วเราก็ปอกนะคะ นี่ ปอกจนขาวเลย ปอกจนหมดเลย ปอกเอาเปลือกออกนะคะ ถ้าไม่เอาเปลือกออกนี่มันจะคัน นี่ มันก็จะติดมือ อันนี้ก็เลาะนะคะ อันนี้ออก นี่นะ นี่ก็จะเป็นไส้ข้างใน แงะออกมาค่ะ นี่ ปอกให้หมด ปอกเสร็จแล้ว เราก็หั่นนะคะ มันใหญ่ใช่ไหม ผ่ากลางซะหน่อย นี่ หั่นเป็นชิ้นยาวประมาณนี้นะคะ อีกวิธีหนึ่ง บางคนก็จะลอก ลอกเลย นี่ ลอกนี้นะคะ ลอกเสร็จแล้วก็หั่นเลยค่ะ นี่ ก็ลอกไปเรื่อยๆ แล้วก็หั่นไปเรื่อยๆนะคะ มันใหญ่แล้วก็ผ่าครึ่งนิดนึง นี่ เดี๋ยวเราไปล้างกันละค่ะ บอนเราก็ปอกแล้วก็ลอกเรียบร้อย อันนี้ลักษณะการปอกนะคะ ขาวอย่างนี้ ถ้าลอกก็จะเขียวอย่างนี้นะคะ แล้วดูผลงานนะคะ มือสวยไหม สวยงาม <laughs> นี่นะคะ เราล้างมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นึ่งเลยค่ะ ฝาซึ้งเราไม่มีนะคะ เอาก้นกระทะเลย นี่ นึ่งจนบอนนิ่มเลยค่ะ มาตำเครื่องแกงกันดีกว่าค่ะ มีพริกแห้ง กระเทียม หัวหอม ตะไคร้ ข่า กระชาย ผิวมะกรูด และที่เราจะเพิ่มมาคือขมิ้นนะคะ เพิ่มสีสวยงามและกะปิค่ะ ใส่พริกแห้งค่ะ ใส่เกลือป่นค่ะ ตำพริกแห้งกับเกลือป่นค่ะ ผิวมะกรูดค่ะ ข่าตะไคร้ซอยค่ะ หัวหอม กระเทียมค่ะ พูดผิด หัวหอมค่ะ กระชายและขมิ้น ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตำละเอียดแล้วใส่กะปิค่ะ มาดูบอนกันนะคะ ก็นุ่มนิ่มดีแล้วใช้ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สเลย อย่าถามเวลานะคะ แม่ครัวไม่ได้จับเวลากะเอา ค่ะ เครื่องของเราก็ครบแล้วนะคะ มีปลาดุกเพิ่มมาเป็นปลาดุกย่างนะคะ บอนเราก็เสร็จเรียบร้อยใส่ตะแกรงไว้แล้วก็มีน้ำของมันนะ ใบโหระพาแล้วก็กะทินะคะ ตรงนี้ก็ไม่ถึงโลหรอกนะคะ ใครจะใช้เป็นหมูสามชั้นหรืออะไรแคบหมูอะค่ะ ก็ได้นะคะ วันนี้เราอยากกินปลาดุกก็เป็นปลาดุกนะคะ แกะปลาดุกให้เรียบร้อยนะคะ แบ่งหนึ่งส่วนแค่นี้นะคะ ไปตำใส่พริกแกงค่ะ พริกแกงเสร็จเรียบร้อยค่ะ เอากะทิมาใส่หม้อนะคะ รอกะทิเดือดแตกมันนะคะ กะทิเริ่มแตกมันแล้วใส่พริกแกงค่ะ เดี๋ยวแบ่งไว้หน่อยหนึ่งนะแลจะเยอะไป ผัดให้หอมเลยค่ะทีนี้ ผัดก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เติมน้ำกะทิที่เหลือจนหมดเลยค่ะ เติมน้ำล้างครกกับน้ำบอนนะคะ ผสมกันแล้ว ระหว่างรอเดือดเติมน้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำปลาค่ะ ชิมรสชาติก่อนค่ะ เติมเกลือค่ะ ชิมรสให้ได้เปรี้ยวอ่อนๆ เค็มแล้วก็หวานไม่ต้องมากนะคะ หลังจากนั้นเติมบอนลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวชิมรสอีกทีหนึ่งค่ะ รอเดือดค่ะ เดือดแล้วชิมเลยค่ะ ขาดเค็มเติมเลยค่ะ ใส่ใบโหระพาค่ะ ใส่ปลาดุกย่างค่ะ รอเดือดรอบสุดท้ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สเลยค่ะ มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงบอนใส่ปลาดุกย่างนะคะ